สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราพามาที่ ตลาดสดยามเช้า ของตำบลยะรม อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับไปดูกันครับว่าตลาด เช้าเช้าตลาดแบบบ้านๆมีอะไรขายกันบ้างครับ มีไก่ทอดนะครับ ไก่ทอดสดๆร้อนๆนะครับ กับข้าวหมก ไก่ทอดข้าวหมกครับ คล้ายๆเป็นตลาดนัดครับท่านผู้ชมครับ ขนมครกเจ้าดังครับ เป็นเหมือนตลาดนัดนะครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นตลาดนัด เริ่มตลาดทุกวันครับ อ๋อเป็นตลาดนัดพฤหัสวันอาทิตย์ครับ เป็นตลาดนัดครับท่านผู้ชมครับ ดูบรรยากาศตลาดนัดกันครับ ผักพื้นบ้านนะครับสตอ ส่วนมากก็จะเป็นพืชผักนะครับ อาหารทะเลก็มีนะครับ ครับนี่คือตลาดนัด บ้านยะรมนะครับ ก็มาดูบรรยากาศบ้านเมือง ทาง สามจังหวัดชายแดนภาคใต้บ้างนะครับท่านผู้ชมครับ ไก่ตัวเป็นๆก็มีนะครับ รองเท้าก็มีครับ ครับ อาหาร ข้าวเหนียวไก่ทอดครับ ไก่ทอดข้าวเหนียวไก่ทอดข้าวข้าวหมกนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ครับ เราพามาที่ตลาดนัดยะรม เป็นตลาดนัดวันพฤหัสและวันอาทิตย์ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ